สวัสดีค่ะวันนี้ทุกท่าผู้ชมอยู่ในรายการคุยสบายตาตเกโกตีตอนนี้นะคะกิกี้เป็นอาพิธีกรรับเชิญนะคะวันนี้นะคะจะมาเกาะติดนี้สาวสวยแสนเซ็กซี่แห่งเดนกิมจินะคะนอ้องฮิปโนี่ค่ะวันนี้เธอมางานถ่ายแบบนะคะตามติดกรีวิตการทำง,งานเ<อ>ขากินอะไรอยู่ไงถ่ายาแบบเป็นไงในรายการคุยสบายกกตดอยู่นะะี่เลยค่ะกดห ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเรามาถึงบริเวณสถานีสนามบินเท่าแล้วค่ะตอนนี้เป็นบรรยากาศการทำงานของน้องทิพนีนะคะเดี๋ยวเราไปถามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะไอยังซีโอค่ะอ๋อเดี๋ยวจะแปลเป็นไทยนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะแม่ตัเลยนะคะค่ะได้ค่ะอ๋อดูทิพนีค่ะมาจากเกาหลีนะคะยิ่งตรงจากประมาณิ0โมงเมื่อวานนี้ค่ะอ๋อคาร์การเราเชื่อมนะคะค่ะอ๋อพอดีตอนนี้ค่ะน้่งื่อสรั่งยังของอะไรคะ อย่าว่าตั่นเลยค่ะอย่าว่าสั่นเลยค่ะก็เป็นแบบชีวิตของฉัดโลกอะค่ะชีสัดโลกเใช่ไหมคะแล้วแบบภูมิใจไหมคะมาทำงานที่ประเทศไทยค่ะ๋อภูมใจมากเลยค่ะจะได้รู้สึกว่าตัวเองโกอินโตว่ะค่ะล้วอยู่นั้นนะคะอยู่นั้นนะคะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแบบเดินไปเดินมาคนก็แบบนิ่งดูเหมือนเหมือนตาเวลาเมืองไทยค่ะก็แบบมีคนต้อนรับดีมากแฟนขับต้อนรับดีมากเลยค่ะใช่ค่ะอ่ใครเป็นฝ่ายตื่นได้หรอล่คะอ๋อไม่มีค่ะอ่าแล้ว ผลงานล่าสุดตอนนี้ผลงานเพลงมินเลยมีมีอัลบั้มที่สานะคะเป็นอัลบั้มฮูงค่ะตอนนี้ดังไหมที่เกาหลีนะคะไม่รู้มองไทยจะได้ฟังเกาหลียังขอค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูไปฟังเีเกินใหม่ของน้องซิปนี้ค่ะกับเพลงไปชมได้เลยค่ะร้องร้องมึงอ่ะร้องเพลงเร็วอิบปิดงรปิดเพลงรเร็วปิดเพลงีปิดเพรีปิดเลีดลงรปิดเงปิดเพลงบปิดเงรดเเ เร็วๆรวเรวอีปีู่ะออยู่ไนเร็วเวเเอาใหม่ไปเอาใหม่จะพูดทำไมเวอเร็วเร็วอีปกูรีบมันมันเปิดการประหานเอาไปพูดด้วทําไมกูดว นีนะคะคือตัวอย่างของซิงเิลใหม่ของน้องทิพนี้นะคะนั่นก็คือเพลง w h ดค่ะานผมุชม,มนะคะคงอยากจะฟังซิงก็จะเต็ๆนะคะเราคาดว่าจะวางแผนที่เมืองไทยประมาณที่เท่าไหร่คะประมาณวันที่28ธันวาคมนี้ค่ะในสุกนี้แน่นอนค่ะในฝั่งแน่นอนใช่ไหมคะได้ฟังค่ะเราคาดว่าอาจะมีเิลงใหม่ออกมาไหมคะอ๋อก,ก็คงจะเป็นทางเดือนมีนาปีหน้าค่ะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเพลงนี้มันก็กฎระแสแดงอยู่แล้วะคะ่ะ ค่ะเราจะเป็นเพลงใหม่คิดว่าจะเป็นคำนองแบบไหนคะจะเป็นหวานเป็นร็อกเป็นป๊อปเป็นสาว้าเป็นสาวหวานใช่ไหมคะนั่นจะเป็นสาวฮานะคะเพราะว่านี่ก็นี้ก็เป็นสาวหวานแล้วค่ะอย่าเป็นสาวฮาว้างอ่าค่ะเดี๋ยวให้เราที่ไปี่ฝากผลงานก่อนจบรายการแล้วนะคะอ๋อก็ฝากผลงานที่เกาหลีด้วยนะคะมินิอลราดมที่สามนะคะเซคูคหรือเข้าไปชมทาง y o u t u ู e ก็ได้นะคะหรือก็โซนยอนชินเดย์แฟนค่ะ ข่าวนี้นะคะรายการของเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ําดื่มตาโนรานสิงห์แจกรชัยภูมิหรือว่าอาจจะเป็นสมาคมสิ่งของในชีวิตที่ชุมชนนะคะเดี๋ยวพบกับรายการคุณสบายสไตล์ก๋ตีได้ใหม่ในวันหยุดนะคะตะลุกหน้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย